พาไปรู้จักข้าวรักษ์โลกที่เขาบอกว่าจะเป็นการปลูกข้าวเทรนด์ใหม่ของประเทศไทย และยังไม่พอยังเป็นเรื่องที่ลุงตู่เขาเอาไปพูดในที่ประชุม APEC และเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ BCG โมเดล รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวโอนินเล่าให้ฟังค่ะ อย่างที่รู้กันว่าเราเสียแชมป์ข้าวไปหลายคนก็หาเหตุผลค่ะว่าเอ๊ะบ้านเราข้าวไม่อร่อยเหมือนเดิมแล้วหรอ หรือว่าคุณภาพของประเทศเพื่อนบ้านเขาสูงขึ้น แล้วคุณภาพบ้านเราต่ำลงทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะ จึงเป็นที่มาของการแก้ปัญหา โดยมีโมเดลของข้าวรักษ์โลกออกมาค่ะเขาบอกว่าข้าวรักษ์โลกเนี่ยจะเป็นเทรนด์ใหม่ปฏิวัติการทำนาของประเทศไทยเลยทำให้ข้าวเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้น เพราะเขาเนี่ยปลูกแบบประณีตค่ะ พูดง่ายๆ ก็คือเขาจะไปใส่ใจการผลิตมากขึ้น แล้วก็ลดต้นทุนการผลิตด้วยนะคะ ซึ่งโครงการนำร่องระยะที่1เนี่ยเขาบอกว่าลดต้นทุนได้ถึงไร่ละ 2,000 บาทเลยค่ะ ช่วงที่ผ่านมาราคาข้าวบ้านเราผันผวนค่ะ เขาก็เลยใช้วิธีเอาการตลาดนำการผลิต ก็คือไปถามโรงสีเลยว่าต้องการพันธุ์ข้าวแบบไหน พันธุ์ข้าวแบบไหนที่จะรับซื้อนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะไปพูดคุยกับกรมการข้าวค่ะ เพื่อให้กรมการข้าวเนี่ยสนับสนุนพันธุ์ข้าวที่มีความต้องการในพื้นที่นั้นลงมา แล้วก็เอามาปลูกแบบประณีตค่ะ ก็คือสารเคมี ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงไม่เอา เน้นไบโอ คือจุลินทรีย์ล้วนๆ เพื่อที่จะปรับให้บริเวณระบบนิเวศโดยรอบแปลงปลูกข้าวเราเนี่ยมันดีขึ้นด้วยค่ะเขาจะเริ่มจากไถกลบตอซังข้าว แล้วก็พ่นจุลินทรีย์ 15 วัน หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะย่อยสลายนะคะ เป็นปุ๋ยโดยอัตโนมัติ อันนี้ถือว่าเป็น circular ตามหลัก BCG โมเดลแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องไปเผาให้เกิดมลพิษ ทีมที่เขาทำแปลงทดลองเขาบอกว่า 1 ไร่ใช้งบประมาณแค่ 600 บาท จากปกติในเกษตรกรจะต้องเตรียมเงินไว้ 1 ไร่เนี่ยต้องใช้ต้นทุนถึง 4,500 บาทค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าต้นทุนลดลง และเกษตรกรก็ happy ด้วยเนื่องจากว่าไม่ต้องใช้สารเคมีไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ นอกจากนั้นเนี่ยรัฐบาลเองเขาก็ยังส่งเสริมทั้งการขายในประเทศรวมถึงส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะ และในอนาคตค่ะรัฐบาลเขาก็จะมีการส่งเสริมเรื่องเทคโนโลยีเพิ่มเติม เช่นโดรนหยอดข้าวก็จะเป็นการช่วยประหยัดค่าแรงอีกทางหนึ่ง จะเห็นได้ว่ารัฐบาลเขาดูแลตั้งแต่กระบวนการผลิตไปจนถึงการขายแบบครบวงจรเลยค่ะ ปัจจุบันโครงการข้าวรักษ์โลก BCG โมเดลเป็นโครงการนำร่องระยะที่ 1 ค่ะทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวแล้ว และที่สำคัญคือผลผลิตข้าวหอมมะลิ 105 ต่อไร่ สูงถึง 550 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ เพราะว่าในภาคอีสานส่วนใหญ่จะได้ผลผลิตอยู่ที่ 300 ถึง 350 กิโลกรัมต่อไร่เท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นทางสมาคมพัฒนาเศรษฐกิจเกษตรรักโลกได้รับซื้อข้าวหอมมะลิ 105 ที่เพาะปลูกในโครงการข้าวรักษ์โลกเนี่ยนะคะนำไปสีในโรงสีที่มีมาตรฐานสูงระดับส่งออก และมีมาตรฐาน ISO ด้วย เอาไปแจกให้กับสื่อมวลชนต่างชาติมากกว่า 4,000 คนในงาน APEC 2022 ที่ผ่านมา เพื่อประกาศให้ทั่วโลกได้รับรู้ค่ะว่าประเทศไทยเราเป็นแหล่งผลิตข้าวที่มีคุณภาพ ปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้ชื่อข้าวรักษ์โลก หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ Save Planet Rice Platform ค่ะสำหรับข้าวรักษ์โลกระยะนำร่องเขาเริ่มจากแหล่งผลิตข้าวชั้นดีของประเทศ ประกอบด้วยทุ่งเชียงของจังหวัดเชียงรายภาคเหนือตอนล่างก็จะเป็นทุ่งขานุจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ร้อยแก่นสารสินทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดร้อยเอ็ดและมหาสารคาม นครชัยบุรินทร์ดินภูเขาไฟประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์และอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ